วันนี้เรามาขุดมันตามรากนะทุกคน เจอใน ในเอ่อในสวนในดงตรงนี้นะ กอใหญ่มากๆเลยนี่ขุดไปได้หน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหัวมันจะใหญ่ขนาดไหน ฝังอยู่ ไม่ลึกเลยนะ หักไปแล้วท่อนหนึ่งดูลักษณะของ ผลมันหืบหรือว่ามันตามรากรวมทั้งใบนะทุกคน ตรงนี้มันเถายังไม่ตายแล้วก็ยังไม่ทิ้งใบเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำนะทุกคน อืมขึ้นไปสูงแบบโน้นเลยนะเถา แล้วนอกจากที่ หัวมันจะกินได้แล้ว ผลของมันหืบนี้ยังเป็นของเล่นของเด็ก ในสมัยก่อนเลยนะทุกคน นี่ใช้ผลของมันหืบนี้มาต่อกัน เป็น ความคิดสร้างสรรค์ของคนโบราณโบราณนะที่ใช้ผลมาต่อกันจนเป็นรูปเป็นร่างให้ลูกหลานในสมัยก่อนที่ว่าไม่มีของเล่นเล่นนะว่าเป็น ลักษณะเหมือนม้า หรือว่าเหมือนหมาแล้วแต่จินตนาการจินตนาการของเด็กนะเดี๋ยวจะลองต่อให้ทุกคนได้ชมนะว่า แต่ก่อนเขาเล่นลูก มันหืบนี้กันแบบไหนนะ นี่ก็เป็นของเล่นที่ว่าสามารถประดิษฐ์ได้เป็นรูปเป็นร่างของ คนแก่ๆสมัยโบราณที่ทำให้ลูกหลานเล่นสร้างจินตนาการได้อย่างดีเลยนะทุกคน ลักษณะ ตามรากที่เราจะตามได้ง่ายๆก็รากจะเป็นเมือกเมือกนะอันนี้เป็นรากรากที่มันเรื้อมันเก่าแล้วนะ รากของปีที่แล้วหัวมันก็จะเน่าไปแล้วนะสำหรับราก ที่มันเปื่อย มันตามราก ขุดยากนะทุกคนเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ กินพื้นที่เยอะ
แค่นี้ก็ฝังดินมันก็งอกต่อแล้วอย่างเงี้ย
ที่ที่เห็น ตามคลิปอื่นน่ะลักษณะหัวจะไม่ใหญ่แบบนี้นะอยู่ ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่หรือว่าดิน สภาพแวดล้อมสภาพพื้นที่ดินฟ้าอากาศของ แต่ละที่นั้นๆส่งผลให้ลักษณะหัวของมันตามราก ใหญ่แล้วก็ อยู่ตื้นแบบนี้นะทุกคนไม่ถึงสองเมตรหรือว่าอะไรเหมือน เหมือนที่เขาว่าเลยนี่ ขุดครึ่ง ครึ่งฟุตก็เจอแล้ว เจออันนี้อันนึงเมื่อกี้ ลักษณะของมันตามรากหรือมันหืบนะทุกคน
อีกหัวนึง
ตามปกติเอ่อหัวมันจะไป
อืม
ตามรากแล้วก็อยู่ ลึกมากๆเลยนะแต่สำหรับเอ่อ มัน หืบต้นนี้ เอ่อหัวเจอหัวที่ตื้นมากๆบริเวณผิวดินเลยนะ แล้วก็มันหืบนี้ที่เขาใช้กวน ใส่เป็นส่วนผสมในการกวนข้าวทิพย์เวลาเอ่อ ชาวบ้านแต่ละภาคเขาจะไป ทำบุญวันออกพรรษาก็ใช้มันหืบนี้เป็นส่วนผสม ของข้าวทิพย์นะ เอ่อส่วนผสมของการกวนข้าวทิพย์ก็จะมีผลไม้มีน้ำผึ้งมีข้าวตอกมีอะไรต่างๆนะ หลายๆอย่างตามวัตถุดิบหรือว่าของที่มีตามท้องถิ่นเป็นส่วนผสมนะทุกคน ตอนนี้ เราก็ขุดมาสักพักแล้วนะทุกคน มีเอ่อ รากแยกย่อยไปหลายอันเลย ก็ หัวใหญ่หัวนี้นะ มันตามรากมันหืบ มันหืบ กอนี้ที่เรากำลังขุดมันจะมีหัวที่แยก ตามรากออกไปเยอะมากๆเลยนะทุกคนวันวันนี้วันเดียวไม่รู้จะขุดเสร็จหรือเปล่านะซึ่งวิธีการขุดจะต้องพิถีพิถันแบบนักโบราณคดีขุดเลยนะทุกคนเพื่อไม่ให้ มันหัวมันของเราเป็นรอย มันจะทำให้ไม่สวยนะ ทุกคนดูตอนนี้เราขุดมาหักแล้วนะชิ้นหนึ่ง โอ้โหอุตส่าห์ทนุถนอมหักจนได้นะลักษณะมันจะเป็น สีเนื้อขาวๆอย่างนี้นะแล้วก็มีเสี้ยน คล้ายเสี้ยนในเนื้อนะ โอ้โหเสียดายมากๆเลย เดี๋ยวขุดต่อเนาะ ก็ได้ขุดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะทุกคนสำหรับมันตามรากหรือมันหืบนี้ มันหืบหรือว่ามันตามรากมันจะขึ้นอยู่ ตามในป่าป่ารกร้างหรือป่าเบญจพรรณอะไรแบบนี้นะทุกคน แต่ปัจจุบันนี้จะเห็นได้ยากขึ้นเพราะว่าป่าเหลือน้อยลงนะแต่สำหรับมันหลุมนี้เราขุดในสวนผลไม้นะซึ่งเราได้เว้นไว้ จากการทำลายนั่นแหละมันก็เลยเหลือไว้ให้เราได้ขุดหา ขุดเป็นครั้งแรกนะทุกคน ยังไม่ถึงไหนเลย <laughs> จะอยู่ไม่ลึกมากหัวก็มีอยู่รอบ รอบเง่าหรือว่ารอบหัวหลักนี้เลยนะ จะมีราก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 อยู่รอบๆแล้วก็แยกออกไป เป็นหัวฝังอยู่ในบริเวณดินนะทุกคน ได้ประมาณนี้นะทุกคนซึ่งว่าขุดไม่ลึกเท่าไหร่นะฝนตกซะก่อนก็ น่าจะเลิกขุดแล้วก็เดี๋ยวเอาไปต้ม ดูเนื้อกันนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะทุกคน ไปฝนตกแล้ว ตอนนี้เรากำลังต้มมันหืบหรือว่ามันตามรากอยู่นะทุกคน ลักษณะพอเราล้างสะอาดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ เหมือนคล้ายเป็นขนๆหน่อยนึง ที่หัวมันนะ รอเดือดอีกสักพักใหญ่อะ จะมาได้มาชิมรสชาติกันว่าจะเป็นยังไงนะอร่อยสมคำร่ำลือหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้มันที่เราต้มก็สุกแล้วนะทุกคน นี่เนื้อลักษณะเนื้อแบบนี้เปื่อยมากๆเลย เดี๋ยวเรารอให้เย็นสักหน่อยเดี๋ยวเราจะชิมรสชาติดูนะ นี่เหลือเป็นหม้อเลย เดี๋ยวเอาไปแบ่งกับพ่อเนาะ อืม เพราะว่าทุกคนก็ยัง ไม่เคยกินนะ น่ากินมากๆ เดี๋ยวมาดูรสชาติกันว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน รอมัน เย็นหน่อยนึง ลักษณะเนื้อเป็นใยแบบนี้นะทุกคน อ่ะ ยังร้อนอยู่เลย นี่เป็นใยอย่างนี้เลย มันกินก็เหมือนมันทั่วไปนะ แต่ว่า มีเขาเรียกรสสัมผัส ชวนกินกว่าหน่อยนึง ถ้าเอาไปบวชหรือว่า ราดกะทิปรุงรส เพิ่มจะอร่อยมากเลยนะทุกคน อืม เป็นใยอย่างเงี้ย ก่อนที่เราต้มมันจะเป็นเมือกเมือกนะ แต่พอ พอต้มสุกแล้ว เมือกมันก็หายไปนะทุกคน อืม อ่ะ โรยน้ำตาลทรายนิดหน่อยอ่ะ อืม อร่อยมากเลย ถ้าโรยน้ำตาลเพิ่มนะ ไอ้นี้ใส่เกลือนิดเดียว มันจะเค็มนิดนึงแล้วก็ที่เหลือก็เป็นรสชาติของมัน มันชนิดนี้เป็น อืม มันป่านะทุกคน ส่วนมาก จะอยู่ในป่า มันหืบนี้ยังเป็น อาหารของ ชาวป่าหรือว่า ชาวภาคอีสาน ที่เขายังขุดขายได้มีราคาแพงเลยนะทุกคนเอามา ต้มกินเป็นอาหารเป็นที่นิยมมากๆแล้วก็นอกจากนั้นแล้วผลยังเป็นของเล่นของเด็กในสมัยก่อนที่คนเฒ่าคนแก่ให้ลูกหลานเล่นเป็น ความคิดสร้างสรรค์ที่ต่อเป็นสัตว์เป็นรูปเป็นร่างแบบนั้นด้วยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้เราก็พาไปขุดมันหืบนั่นแหละแล้วก็ต้มกิน บอกรสชาติให้ทุกคนได้ได้ทราบว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนความแตกต่างแต่ละพื้นที่เป็นยังไงนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า